มื้อนี้ได้เห็ดมาครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่เล่าน้ำครับผม มื้อนี้ได้เห็ดนางฟ้ามาครับ ว่าสิมาเห็ดน้ำพริกเห็ดนางฟ้าครับผม อันนี้ครับ อันนี้คือพริกหยวกครับผม อันนี้พริกหยวกแดงพริกชี้ฟ้าแดง นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปสีก ฉีกแล้วก็จะไปขั่วครับพี่น้องโอเคครับ
เพราะว่าตัวนี้บ่แม่นนะ
ต่อบ้างครับ อันนี้พริก พริกหยวกที่เราหั่นเสร็จแล้วครับพี่น้อง อันนี้ เราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันนะครับ
เป็นเก่งไหมเป็นเก่งไหมจัง
อันอันนี้เป็นหอมแดง
เก่งวะ
พริกขี้หนูแดงจินดา อันนี้พริกหยวก
เป็นเก่งไหม แม่ก็
อันนี้พริกขี้หนูครับผม ก่อนเราจะไปเราจะไปคั่ว เห็ดครับ เห็ดนี่ เห็ดนางฟ้า สีแล้วเลย มาครับพี่น้องเอามาคั่วกัน โอ้ย บ่ได้ มือเดียว <laughs> มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งเท่บ่ได้ครับ อันนี้เท่แล้วครับไปห้องกันที่ครัว เดี๋ยวรอสักครู่ เห็ดเท่ากับที่ ที่ครัวเอาครับพี่น้อง อันนี้เห็ดครับ
ว่านี่บ่ได้ยินบ่
สุกแล้วครับพี่น้อง
มันบ่บอกเนาะมันสิไปยมมองนะมันนะ
เออใช่เตรียมอะไรจะไปเยี่ยมน้อง
นี่ ซี่ไทยครับพี่น้อง เทลงไป
จะไปเยี่ยมมองมันนะเธอแย่งฉัน
อันนี้ต้นหอมครับผมซีไทยและต้นหอม ลงไปเลยครับอันนี้สุกแล้วเดี๋ยว รอรออันนี้แป๊บนึง รออันนี้สุกแล้วก็สิ เอาไปตำเดี๋ยวไปดูตอนตำก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้ เห็ดที่เรา คั่วเอา ได้เลยครับพี่น้อง แต่มันบ่มีกลิ่นใหม่บ่มีกลิ่นหอมเพื่อกันกับการย่าง โอเคครับเดี๋ยวไปดู ตอนตำเอาครับ พริกเข้ากับครัวแล้วเลยครับพี่น้อง แบบนี้บ่หอมปานใดครับผม มันต้องย่างเอา ทีนี้เราจะมาตำเลยเราจะมาทำน้ำพริก น้ำพริกอะไรวะ น้ำพริกเห็ด น้ำบ่ลง เทลง โอเคครับเฮาก็สิมาตำ พริกก่อน เดี๋ยวเห็ดกะเห็ดนี่เห็ดที่เราคั่วไว้ ตะกร้าหนึ่ง เห็ดก็ต้องย่างมันถึงจะอร่อย ตำกันพี่น้อง ตำเสร็จแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ใส่เบิดได้นี่เก็บไว้ครับขายต่อครับผม ตักใส่นี่ไว้ โอ้ย เอาออกเต้าเอาเบิดแล้วเด้อ เดี๋ยวเราก็สิมาตำเห็ดเห็ดต่อเลย นี่ ตำเห็ดต่อพี่น้อง ตำต่อ น้ำพริกเห็ด นางฟ้า ขอเวลาตำก่อน เราจะมาใส่พริกที่เราคั่วไว้ได้นี่ ใส่ไปอีกก่อน มันจังจืดจ้า โอ้ สิบ่จืดจ้าได้บ่ครับ นะครับใส่พริกแล้วเราก็สิใส่ ชูรสครับผม อันนี้ช้อนน้อยได้เลย ชูรสครับผม ปลาร้าหนึ่ง ปลาร้าสองช้อนครับผม โอเคครับ ใส่น้ำปลาน้ำเนยจะน้อยโอเค เราก็สิตำต่อได้บัดนี้ มื้อหนึ่งตำมื้อหนึ่งถ่าย ได้แล้วครับพี่น้องกวาดลงในนั่งนี่ นั่น ใช่ ได้แล้วได้แล้ว ตากันรถได้ นี่ ผู้คนมีข้าวเหนียวตุ้ยได้เลยสิครับ
ที่คนเนี้ยต้องทำไว้
ข้าวหลายๆรถ
ไปกินแล้วนะคะ
ไม่ใช่ช่องฟิตไว้นะ ฮะ ก็ไม่ได้จุ่ม
แม่จุดเนื้อ
แล้วแล้วครับ เดี๋ยวก็จะไปกินในเบิ่งแซ่บแห้งอยู่ โอเคครับพี่น้อง มังกร ซิมมังกรเด้อ ตากันรถได้ อืมแซ่บครับ ครับ ออเดอร์กลับมา
อา ที่ใส่อาหารเทียมให้นะ